สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้โรงเรียนของเราค่ะ เรียนเรื่องชื่อโรงเรียนและสถานที่ต่างๆในโรงเรียนของเราค่ะ จัดทำโดยนางสาวนวรักษ์พุทธจรรยาโรงเรียนวัดสาลีค่ะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตัวบ่งชี้ มาตรฐานที่หนึ่งร่างกายเจริญเติบโตตามวัยและมีสุขนิสัยที่ดี ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสาม รักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น มาตรฐานที่ แปด อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตัวบ่งชี้ที่ แปดจุดสาม ปฏิบัติตนเบื้องต้นในการเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ โรงเรียนของเรามีชื่อว่าโรงเรียนวัดสาลี ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สอง ตำบลสาลี อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สถานที่ต่างๆในโรงเรียนมีดังนี้ หนึ่ง ห้องเรียน ห้องเรียนของเรามีทั้งหมด แปด ห้องเรียน ที่เปิดการเรียนการสอนนะคะ ประกอบด้วยชั้นอนุบาลสอง อนุบาลสามนะคะ ซึ่งตัวของนักเรียนเองนี่ก็อยู่ในชั้นของชั้นอนุบาลสองนั่นเองค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกนะคะ ที่เป็นพี่ๆของพวกเรา ต่อไปห้องสมุด ห้องสมุดก็อยู่ที่อาคารประถมศึกษาค่ะ มีไว้สำหรับให้นักเรียนค้นคว้าหาความรู้ภายในห้องสมุด จะมีแหล่งและสื่อเรียนรู้ต่างๆมากมาย มีทั้งหนังสือเรียน อุปกรณ์สื่อที่นักเรียนสนใจเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้ค่ะ ต่อไปห้องน้ำ ห้องน้ำก็อยู่บริเวณด้านขวามือของเสาธงนะคะ จะมีห้องน้ำอนุบาลอยู่ใต้อาคารอนุบาล แล้วก็ห้องน้ำสำหรับนักเรียนประถมศึกษาก็จะมีแยกกันระหว่างห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงค่ะ ต่อไปโรงอาหาร โรงอาหารเป็นสถานที่สำคัญที่นักเรียนต้องไปรับประทานอาหารในช่วงพักกลางวันนะคะ ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือของเสาธงนะคะ โรงอาหารของเราจะอยู่ติดกับวัดสาลีค่ะ ต่อไปหน้าเสาธง อันนี้นักเรียนทุกคนคงรู้จักดีนะคะ จะมีเสาธงอยู่ตรงกลาง บริเวณหน้าเสาธงจะอยู่ระหว่างอาคารเรียนประถมกับอาคารเรียนอนุบาลค่ะ ก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ และกิจกรรมต่างๆในตอนเช้าของทุกวันที่เรามาโรงเรียนนะคะ ต่อไปสถานที่นี้เป็นสถานที่นักเรียนหลายๆคนคงชอบ เราเรียกว่าสนามเด็กเล่นนั่นเองค่ะ ก็จะมีเครื่องเล่นหลายอย่างให้นักเรียนได้เล่นกันนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเวลานักเรียนเล่นเครื่องเล่น นักเรียนต้องเล่นด้วยความระมัดระวังไม่หยอกล้อกัน แล้วก็ไม่แกล้งเพื่อนนะคะ อ่า วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อโรงเรียน แล้วก็สถานที่ต่างๆในโรงเรียนมาพอสมควรแล้วค่ะ คุณครูคิดว่าเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ